ผู้รู้อริยสัจไม่จำเป็นต้องแตกฉานอภิธรรมและรวยลาภ ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงม้าแกลบสามชนิด และบุรุษพลิกสามชนิด ภิกษุทั้งหลาย ม้าแกลบสามชนิดเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ม้าแกลบบางตัวในกรณีนี้ มีความเร็ว ไม่มีสีสวย ไม่มีรูปร่างขึงขัง บางตัวมีความเร็ว มีสีสวย แต่ไม่มีรูปร่างขึงขัง บางตัวมีความเร็ว มีสีสวย มีรูปร่างขึงขัง ภิกษุทั้งหลาย นี่แหละม้าแกลบสามชนิด ภิกษุทั้งหลาย บุรุษพลิกสามชนิดเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย บุรุษพลิกบางคนมีความเร็ว แต่ไม่มีผิวพรรณ ไม่มีท่าทางสง่าผ่าเผย บางคนมีความเร็ว มีผิวพรรณ แต่ไม่มีท่าทางสง่าผ่าเผย บางคนมีความเร็วด้วย มีผิวพรรณด้วย มีท่าทางสง่าผ่าเผยด้วย ภิกษุทั้งหลาย บุรุษพลิกมีความเร็ว แต่ไม่มีผิวพรรณ ไม่มีท่าทางสง่าผ่าเผยนั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ย่อมรู้ชัดตามเป็นจริงว่า ทุกข์เป็นอย่างนี้ ทุกขสมุทัยเป็นอย่างนี้ ทุกขนิโรธเป็นอย่างนี้ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาเป็นอย่างนี้ ดังนี้ นี้เป็นความเร็วของเธอ แต่เมื่อถูกถามปัญหาในอภิธรรม ในอภิวินัย ก็นิ่ง ตอบไม่ได้ นี้เป็นความไม่มีผิวพรรณของเธอ และเป็นผู้ไม่รวยลาภด้วยจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และคิลานะปัจจยเภสัชบริขารทั้งหลาย นี้เป็นความไม่สง่าผ่าเผยของเธอ ภิกษุทั้งหลาย อย่างนี้แลเรียกว่าบุรุษพลิก ที่มีความเร็ว แต่ไม่มีผิวพรรณ ไม่มีท่าทางสง่าผ่าเผย ภิกษุทั้งหลาย บุรุษพลิกมีความเร็ว มีผิวพรรณ แต่ไม่มีท่าทางสง่าผ่าเผยนั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ย่อมรู้ชัดตามเป็นจริงว่า ทุกข์เป็นอย่างนี้ ทุกขสมุทัยเป็นอย่างนี้ ทุกขานิโรธเป็นอย่างนี้ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาเป็นอย่างนี้ ดังนี้ นี้เป็นความเร็วของเธอ และเมื่อถูกถามปัญหาในอภิธรรม ในอภิวินัย ก็ตอบได้ ไม่นิ่ง นี้เป็นความมีผิวพรรณของเธอ แต่เป็นผู้ไม่รวยลาภด้วยจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และคีลานะปัจจยเภสัชบริขารทั้งหลาย นี้เป็นความไม่สง่าผ่าเผยของเธอ ภิกษุทั้งหลาย อย่างนี้แลเรียกว่า บุรุษพลิกผู้มีความเร็ว มีผิวพรรณ แต่ไม่มีท่าทางสง่าผ่าเผย ภิกษุทั้งหลาย บุรุษพลิกมีความเร็วด้วย มีผิวพรรณด้วย มีท่าทางสง่าผ่าเผยด้วยนั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ย่อมรู้ชัดตามเป็นจริงว่า ทุกข์เป็นอย่างนี้ ทุกขสมุทัยเป็นอย่างนี้ ทุกขนิโรธเป็นอย่างนี้ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาเป็นอย่างนี้ ดังนี้ นี้เป็นความเร็วของเธอ และเมื่อถูกถามปัญหาในอภิธรรม ในอภิวินัย เธอก็ตอบได้ไม่นิ่ง นี้เป็นความมีผิวพรรณของเธอ และเธอนั้นเป็นผู้รวยลาภด้วยจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และคิลานะปัจจยเภสัชบริขารทั้งหลาย นี้เป็นความสง่าผ่าเผยของเธอ ภิกษุทั้งหลาย อย่างนี้แลเรียกว่าบุรุษพลิกที่มีความเร็วด้วย มีผิวพรรณด้วย มีท่าทางสง่าผ่าเผยด้วย ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้แลบุรุษพลิกสามชนิด